อาการเมื่อคืนกับเวลานี้ ช่างแตกต่างกันเหลือเกินจักเป็นอีหยังเป็นอีหยังอันนี้ดีขึ้นแล้ว กินข้าวได้แล้ว ถ้าเมื่อคืนน่ะบ่ได้ เดี๋ยวเบิ่งหลังเบิ่งกินยาหลังอาหารแล้วเบิ่งสิเกิดอาการอีหยังอีกต่อไป
ยายบ่มีหยังเลยแต่แคลเซียมร้านที่เป็นหยัง
บ่แคลเซียมบ่
เออ
นั่งรับประทานอาหารอยู่หน้าบ้านยามมื้อเช้า พู้นล่ะบรรยากาศดีใส่เสื้อหนาวตุ้ยตุ้ย อีกหลังอีก1 ชั่วโมงมาลุ้นกันใหม่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นอีก
ว่าเลขออกติ มาลุ้นกันว่าเลขจะออกตัวใด
แค่ค่ะแค่ค่ะ แค่ขาว